สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันที่ 2 กรกฎาคมใช่ไหม2 กรกฎาคม 2568 นะคะ วันนี้ค่ะเปิดตัวอยู่ที่ด้านหลังของพิมพ์ดาวนะ สต็อกของเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหมหลังจากที่พิมพ์ดาวได้ทำคลิปไปนะคะ ว่าวันก่อนลดลงช่วงเช้า 20 คัน MG4D ไปแล้ว 15 คันนะคะ ดูมาดูตอนนี้ค่ะ ผ่านไปประมาณ 2-3 วัน 2 วันนะคะ ล่อยหล่อแล้วทุกคนนะคะ ลงกี่วันก็หมดนะ MG4 เราขายดีมากนะคะ ด้านหลังก็จะเหลือ สีเทาเนาะนี่เราส่งมอบนะ ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะคะ เหลือสีเทา3ไหม สีเทา4สีขาวโอ้ยสีเทา5เลยมีด้านหลังนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับ MG4D นะขายดีมากลงไปแล้ว 20 คันนะคะ แล้วก็ปล่อยไปแล้วด้วย ลงใหม่วันก่อนอีก 5 คัน วันนี้ก็ยังหมดอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ในโกดังแต่งรถด้วยเดี๋ยวพาชมกันไปนะคะ คันนี้สีเทา1คัน2คัน3คัน4คันนะคะ ที่มีป้ายแดงเนี่ยไม่ใช่รถเซลล์นะคะ ที่มีป้ายแดงคือรถรอส่งมอบค่ะเราเอามาจอดด้านนอกนะเพราะว่ายังไม่ถึงฤกษ์ลูกค้าเนาะเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวพอถึงใกล้ๆฤกษ์เนี่ยเราจะย้ายไปด้านในไปล้างขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ใส่ไว้เพื่อให้รู้ว่าเป็นรถที่มีเจ้าของแล้วนะคะ สีขาวมี1 2ตอนนี้ใครที่กำลังเล็ง MG4D อยู่นะคะ สีเทามาเลยค่ะ ว่างอยู่1 2 3 4ว่าง4นะคะ สีขาวก็ว่าง1เนาะเพราะคันนี้มีป้ายแล้วทุกคนนะคะสำหรับใครที่ยังอยู่ทีมรออยู่มาวันนั้นพิมพ์ดาวไลฟ์ผ่านช่องทาง TikTok นะคะมีลูกค้าท่านหนึ่งจากจังหวัดเชียงรายบอกว่ารอ MG4D มาแล้ว30 วันทำไมรอนานกันขนาดนั้นทุกคนช่วยมาซื้อที่พิมพ์ดาวหน่อยนะคะให้มารับน้องไปหน่อยน้องเยอะมากเลยนะสำหรับ MG4D ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 569,900 นะหรือสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นจ่ายจบ 3,000 ก็สามารถทำได้อยู่นะตอนนี้ก่อนที่มันจะทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะไม่รับธนาคารเดี๋ยวธนาคารจะไม่รับราคาเก่าแล้วไงนะคะเดี๋ยวจะฟรีดาวไม่ได้มาเดี๋ยวพาไปชมข้างในต่อนะคะเดี๋ยววันนี้เดินไปพร้อมๆกับพิมพ์ดาวก็จะผ่าน อุ๊ยน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม <laughs> ก็จะผ่านศูนย์สีศูนย์ตัวถังมากมายนะคะอันนี้เป็นด้านหลังจากวันก่อนที่ลงคลิปไปแวบๆนะคะคลิปฉบับเต็มคลิปสั้นยังไม่ได้ลงไปเนาะเพราะว่ายังตัดต่อไม่เสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูไว้ว่าตอนนี้นะคะวันที่2 กรกฎาคมนะคะมันเหลือรถอยู่แค่6คันนะคะวันนี้ไม่ได้มีรถลงใหม่ไหมวันนี้ไม่มีนะคะเมื่อวานมี5คันนะคะก็อันนี้เป็นบรรยากาศวันที่2แต่ว่าเดี๋ยวคลิปแบบพิมพ์ถ่ายตั้งแต่วันที่29หรือ30ไม่รู้นะ20กว่าคันจริงๆแล้วส่งมอบไปอีกนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือรอซ่อมนะคะรอซ่อมลูกค้าเข้าสีตัวถังนะคะ ก็เยอะจริงๆสำหรับใครที่เล็ง MG4 ไว้รีบมารับไปหน่อยนะคะโดนกดดันมานะคะต้องรีบขายหมด นะสำหรับ MG4D รถเยอะจริงๆนะคะ นี่ด้านนี้เราก็กำลังจะพาทุกคน ไปที่ โชว์รูมของเราที่อยู่ด้านหน้านะคะนี่เป็นด้านหลังพาเดินไปเดี๋ยวไปดู โชว์รูมกันข้างบนว่ามีรถอะไรให้ทุกคนดูบ้างไปดูกันค่ะ มาค่ะแล้วพอมาเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่รอตกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูหันไปดูค่ะ MG4D สีขาวนะคะ ด้านนอกมันเหลือ 2 ใช่ไหมมาดูด้านในที่รอส่งมอบค่ะ 1 คัน 2 คันมี MG5 Pro ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ MG5 Pro ราคาพิเศษ มาเลยนะคะ พร้อมนะคะ รถพร้อมค่ะ คนก็พร้อมค่ะ เซลล์พร้อมดูแลนี่นะคะ MG4D คันที่ 3 นะคะ ทุกคันใส่ป้ายหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอส่งมอบแล้วนะคะ รวมกับด้านนอกเป็นกี่คันแล้วคะทุกคนลองนับดูซินะคะโฟเทา4โฟขาว2และโฟขาวในข้างในอีก 3 นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนเมื่อกี้นี้ส่งมอบไปแล้วด้วยคันหนึ่งเนาะโฟขาวนะคะ เป็น 10 แล้วนะคะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ อันนี้ก็ จอดเรียบร้อยนะคะ MG4D นะดูมีสปอยเลอร์หลังด้วยทุกคนนี่นะคะ 4D ของเราจริงจังมากนะคะไปค่ะตากล้องมากันค่ะมาที่ด้านในภายในโชว์รูมแล้วนะคะ ขออนุญาตสวปนิดหน่อยเพราะว่าเดินไกลมากนะคะสำหรับนี่เห็นไหมอีกคันนึงนะคะ อันนี้เป็นรถโชว์ละนะสำหรับใครที่ อยากดูตัวจริงของเจ้า MG4D นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 79,900 แต่ราคาพิเศษเลือกรับไปได้เลยนะคะ อยู่แค่ 569,900 เท่านั้นนะ จอดอยู่บนโชว์รูมพิมพ์ดาวเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากมาเจอกันมากันที่ MG แสงอาตีออโต้สาขารังสิตคลอง4นะคะ แต่วันนี้ไม่เน้นรุ่นนี้เพราะว่า พูดบ่อยแหละ เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอทุกคนเลยนะ เป็นพี่ชายของเจ้า MG4 นั่นเองนะคะ ก็คือคันด้านหลังพิมพ์ดาวคันนี้เลยนะคะ เป็น MG S5 EV เห็นไหม น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ยอดจองก็ถล่มทลายเช่นกันหลายๆคนน่าจะได้รับรถไปขับเรียบร้อยแล้วนะคะ และสีนี้ก็เป็นสีที่ขายดีของเราด้วยนะคะ สีแชมเปญไทเทเนียมนะคะ ซึ่งค่าตัวของเขานี่นะคะเห็นไหมมันมีทั้งหมด 3 รุ่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นที่พร้อมจำหน่ายเนี่ยมีแค่ 2 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น X แล้วก็รุ่น V รุ่น X ราคา 779,900 วิ่งได้ไกลแค่ 416 กิโลสำหรับใครที่อยากได้รุ่นวิ่งไกลนะคะ แนะนำเป็นรุ่น V นะคะ เป็นรุ่น long range วิ่งได้ไกลถึง 550 กิโลเมตรเลย ทุกคนพิมพ์ดาวคอแห้งมากวันนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าเสียงมันขาดหายนะคะ น่าจะเป็นอากาศ มันเปลี่ยนแปลงเสียงก็เลยไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมกันสำหรับ MG S5 EV ดีกว่าตากล้องมาใกล้ๆกันนะคะ ดูที่ตัวด้านหน้าตัวรถก่อนสำหรับด้านหน้าเนี่ยเหมือนเจ้า MG4 เลยเห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเขาเหมือนจะเป็นอัปเดตขึ้นมาหน่อยอัปเกรดคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับ MG4 อาจจะ ลูกค้าเคยบอกว่ามันมุดง่ายนะคะ สายมุดสำหรับS5 เนี่ยก็ขอเป็นสำหรับสายครอบครัวแล้วกันเนาะเพราะมันเป็นรถ SUV นะเป็นไซส์ B SUV นะค่อนข้างจะใหญ่แหละสำหรับครอบครัวเล็กๆก็แล้วกันนะคะ ที่อยากจะมีรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งที่รับประกันแบตตลอดอายุการใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ นั่ง 5 ท่านสะดวกสบายเลยสำหรับคันนี้เป็นรุ่น X นะคะสำหรับใครที่อยากได้รุ่น X กับรุ่น V อ่ะมันไม่มีอะไรต่างกันเลยทุกคนทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันที่อะไรคะที่แบตเตอรี่และระยะทางเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รุ่น V เนี่ยจะมีความพิเศษที่เบาะนะคะสำหรับใครที่แบบมาส่องๆดูรถว่าคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะคะ ดูค่ะตัวที่ตัวเบาะ นะคะ มันจะเป็นเรียบไปเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น V นะ มันจะมีรูระบายอากาศให้นะคะ นี่คือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามันต่างกันตรงไหน ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ ก็ต้องดูที่เบาะ ถ้าเกิดรถติดฟิล์มอยู่ก็มองไม่เห็นเบาะแล้วว่าเป็นรูหรือเปล่า ก็คือแยกไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นรุ่น X หรือรุ่น V นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูดีกว่ามาเดี๋ยวพิมพ์ดาวออกนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ 13 นิ้วเลยนะคะสำหรับ MG S5 EV ค่ะ พวงมาลัยก็ยังมีความคล้ายคลึงอยู่ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำเห็นไหมคะ มี wireless charge ให้นะ นี่นะคะ จะอยู่ตรงด้านนี้เลยถ้าเป็น wireless charge นะคะ จุดวางแก้วน้ำมีให้นะคะ สายชาร์จออกมาจากด้านในมีให้เลย USB-C นะคะ 2 จุด สะดวกสบายมากๆ หน้าจอคนขับก็มีให้นะคะ ระบบความปลอดภัยก็มาแบบครบครันเลยไปดูด้านหลังกันดีกว่ามา เห็นความพิเศษไหมเพราะมันอยู่ในโชว์รูมมันอาจจะไม่เห็นเป็นความพิเศษของสีนะ แต่จริงๆแล้วสิ่งเนี้ย เวลาออกแดดอะค่ะ มันจะเป็นประกายมุก ซึ่งสวยเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยประจำตัวรุ่น MG S5 EV นั่นเอง อุ้ยเบาะตอนนี้พับอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นให้ก่อน นี่นะคะ เออตากล้องมาค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวไปพับเบาะฝั่งนู้นดีกว่าสำหรับ MG S5 EV ก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะเนี่ยมันพับได้ 40-60 นะแฟลตเกือบแฟลตนอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนปึ้ม นะคะนี่นะคะ จุดวางแขนมีให้ด้วย นี่นะคะ วางแขนวางแก้วน้ำได้เลยมา โอเค <laughs> ตากล้องไอนิดนึงนะคะ โอเค ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นซันรูฟนะคะ เป็น panoramic sunroof นะคะ มือจับมีมาให้ ไฟส่องสว่างก็มีให้จุดหิ้วของก็มีให้นะคะ ทั้งตรงนี้ทั้งตรงเสากลางเลยนะ ถือว่านี่เห็นไหมพิมพ์ดาวสูงประมาณ156นะคะ ทุกคนอันนี้ดันมาสุดแล้วนะคะ ขาเหลือประมาณ legroom เหลือประมาณคืบครึ่งได้นะคะ นั่งได้สบายค่ะ เหมาะสำหรับ 5 ท่านนะคะคันนี้มีตกจากคลิปนะคะ คอแห้ง ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้รับประกันแบตตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะ แล้วก็ดาวเริ่มต้นที่ 5% นะคะสำหรับ MG S5 EV สีที่มีเนี่ยคือมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วพิมพ์ดาวอยากให้ทุกคนอ่ะเลือกสีขาว สีเทาแล้วก็สีไทเทเนียม เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีเยอะค่ะ สีดำก็อาจจะมาน้อยนะคะ มานานอาจจะต้องรอถ้าไม่สะดวกรอ แนะนำเอาสีที่มันมีพร้อมส่งมอบให้เลยก็จะเป็นสีขาวซะเยอะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยสามารถโทรสายด่วนหาพิมพ์ดาวได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น MG4D หรือ MG S5 EV ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะ และได้รับรางวัล Euro NCAP 5 ดาวทั้ง 2 รุ่นเลยด้วยนะคะ ขับดีขับสนุกชาร์จไกลชาร์จไววิ่งได้ไกลทั้ง 2 รุ่นเลยสำหรับใครที่สนใจสายด่วนโทรหาพิมพ์ดาวได้เลยค่ะที่เบอร์ 099-224-4563 ค่ะ หรือตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ใครที่อยากมาพบกันมาพบกันได้ค่ะที่ MG แสงอารีออโต้สาขารังสิตคลอง 4 นะคะ และสำหรับไลฟ์สดนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ฝากติดตามทุกๆช่องทางของพิมพ์ดาวด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆ อย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาว สวัสดีค่ะ